สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับตามล่าเกียร์ปีใหม่นะครับอีก หนึ่งพัน Ruby นะ อันนี้เป็น ไอ ดี สปอนเซอร์นะ ไอ ดี เก่านะครับก็มาแล้วนะครับผมนะสำหรับ stage PVP หมุนเวียน beta นะครับผมนะยังเป็น beta อยู่นะครับอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ รอบนี้นะครับตกเป็นธาตุน้ำและธาตุมืดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ ดี ใครมี Ranger ธาตุน้ำเยอะๆธาตุมืดเยอะๆลองเอามาเล่นกันดูนะครับจะได้ทำให้เราแบบได้เปรียบในการเล่นขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับว่าผมจะได้ระยะประมาณไหนนะครับเพราะว่าอ่า อ่ะอันนี้รีลีกแล้วนะครับแปดสิบ Ruby นะครับอ่าเมื่อวานนะฮะจบท้องสองได้แปดสิบ Ruby อ่ะ หนึ่งพัน พอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระยะป้อมของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนนะครับก็ให้หยิบเนี่ยพวก Ranger ธาตุน้ำกับธาตุมืดมาได้เลยนะครับจะช่วยทำให้ทีมเรานะครับโหดมากขึ้นนะฮะอ่าน้ำอ่ะน้ำกับมืดครับนี่ฮะอ่ะประมาณนี้นะครับทีมอ่ะเล่นประมาณนี้ละกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าไอ้ตรงระยะแสงเนี่ยทุกอ่าหลายๆคนจะไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะผมได้อยู่ไกลนะเอออยู่หน้าป้อมนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนอ่าผมว่าหลายๆคนนะอาจจะมาอยู่แบบเอ้ยตรงเนี้ยนะครับอ่าจุดอาจจะแบบมาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงเนี่ยช่วงท้ายอะไรอย่างงี้เนาะแต่ผมมาอยู่หลังสุดเลยนะครับอ่ามันจะมีสามระยะนะครับแล้วป้อมเนี่ยมันจะประชิดมากเลยนะเนี่ยถือว่าใกล้กันมากเลยนะครับ อ่าใครมีพวกดาวินชีนะลองเอามาเล่นดูนะครับเผื่อช่วยได้ เฮ้ยโอ้โหเจมมืดเสกโคตรแม่นเลยว่ะ <laughs> แต่ผมโดน combo หยุดห้าวิครับสู้ไม่ได้นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระยะป้อมนะก็ผมได้ระยะชิดหน้าป้อมอ่ะบางคนอาจจะได้ชนกันเนาะอ่าแล้วแต่ระยะ ถามว่ามันมีส่วนไหมผมว่ามีส่วนนะถ้าได้ใกล้ ถ้าได้ไกลเนี่ยจะดีตรงที่แบบเวลาเราโดนดันเนี่ยเรามีโอกาสพลิกเขาไปได้นะครับพลิกชนะเขานะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมมี Ruby อยู่ หนึ่งพัน นะฮะเดี๋ยวผมมาดูตั๋วกาชาก่อนว่าจะเปิดหาสักหน่อยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ตู้ลมแสงลมมืดนะครับก็เดี๋ยวจะแบ่งเปิดนะฮะเป็น อ่าสองอันเนี้ยแหละนะครับอ่า เดี๋ยวเปิดตู้นี้สักสี่ร้อยแล้วกันนะครับไปลุยเลย ว่าจะเป็นยังไงนะครับคือเกียร์ทุกชิ้นเนี่ยดีหมดเลยนะสามชิ้นเนี่ยดีหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับแบบเฮ้ยไม่มีเกียร์แบบดีๆเลยนะครับชิ้นที่ควรหาที่สุดเนี่ยคือแส้มังกรนะเราเน้นโจมตีไปก่อนนะครับส่วนช่องป้องกันกับตกแต่งเนี่ยเรายังสามารถใช้เป็นรองเท้ารถแร่ไปก่อนได้นะครับใช้เป็นกระเป๋าปีกแห่งความมืดไปก่อนได้อ่าถ้าเรามีเกียร์โจมตีที่มันโหดๆเนี่ยจะทำให้ Ranger เรามาตีแรงมากขึ้นนะครับอ่ะ อันนี้ผมลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อออกไง หนึ่งพัน Ruby นะครับผมไป อ่ะ ไอ ดี สปอนเซอร์นะครับ จะได้เกิดหรือเปล่า ลุยนะครับ โอ้โห แหวนนะครับ แหวนปีกนางฟ้า ตังหูครับ โอ้โห ดาบดำ ถุงมือ โอ้ย โอ้โห อ่ะ นะครับ รอบแรกเกลือนะ เฮ้ย ผมว่ามัน มันยากนะ ผมเปิดไม่ออกเลยว่ะ เออ แต่เราอาจจะเปิดไม่เยอะไง ถ้าคนเปิด หกพัน เจ็ดพัน เปิดยันกล่องการันตี เจ็ดพัน อย่างเงี้ย ก็น่าจะออกกันอยู่แล้วเนาะ เราเปิดกันนิดๆหน่อยๆ พัน Ruby สองพัน Ruby ก็อาจจะยากหน่อยฮะ โอ้โห ดาบ แส้มา อันนี้นะครับ ไม่ใช่ตู้อัพเพิ่มแส้เนาะ อ่า ไอ้ที่เป็นแส้มังกรอะนะฮะ มันไม่มีอัพ แล้วมันก็ไม่ออกด้วยนะ โอ้โห นี่นะ โอ้ยากว่ะ อ่ะ เปิดตู้รวมดีกว่าเนี่ย มันเป็นตู้ buff ไอ้นี่นะสร้อยเนาะ ไม่ได้ buff แส้นะครับ เอามา สามรอบสุดท้ายนะครับผมนะ โอ้โห มันไม่มาเลยอะอะไรวะ ออกยากไปหรือเปล่า มาครับ ได้เกิดหน่อย ปึ๊บ โอ้โห กุญแจ โค้ด บูมเมอแรง โอ้โหโล่ โอเหรียญ โอ้คอน โอ้โห ออกยากอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โห ผมอยากได้เนี้ยเนี่ย <laughs> ไม่ออกยากจังเลยนะครับ ไป ลุยต่อครับ อ่ะ มาครับ เฮ้ย มาหน่อย โอ้ ไม้กวาด เลื่อย โอ้โห เลื่อยครับ โล่ เอาโล่มังกรดิ โอ้ย ทำไมแปดดาวไม่เป็นไอ้นี่วะ ไอเกียร์ปีใหม่อ่ะนะครับ เออ ของมังกรน่ะ โอ้ แปดดาวออกครับ แต่ออกเป็นนาฬิกาเบนเทนอ่ะถือว่าดีนะ แต่เราอยากได้เกียร์ปีใหม่มากกว่า ไม่อยากได้นาฬิกาครับ <laughs> เออ อยากได้เกียร์ปีใหม่นะครับ ชิ้นนี้ก็ไปใส่ให้ตัวแทงได้นะ โอ้แปดดาวเป็นแปดดาวลีโอนาร์ดนะครับผม ลุยกันต่อครับ มา แปดดาวมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาหน่อย เออ ผมว่าน่าจะมีกันเยอะอะแบบเปิดหลุด rate อย่างเงี้ยนะฮะแปดดาวออกลีโอนาร์ดอย่างเงี้ย <laughs> ดาบดำ โอ้ หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วฮะ เรียบร้อยครับผมนะ โอ้โห เปิดไป หนึ่งพันอะ ถ้าเราแบบมองอิงความแบบปกตินะ ผมว่า rate ได้อยู่ หนึ่งพัน ได้แปดดาวหนึ่งชิ้น แต่มันเป็นแปดดาวลีโอนาร์ดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดตู้นี้กันนิดนึงนะครับ อ่ะ ไป แปด อันตรา โอ้โห ตัวเดียวมั้งเนี่ย โอเคนะครับ ได้ตัวเดียว อ่ะ อันนี้สักหน่อยละกันนะฮะ ตู้ buff อ่า ตู้ buff ตู้ buff อ่ะ เอาสักยี่สิบใบนะครับ ไป โอ้โห บาวนักสะสม ปุ๊บ จะ จะเอามารีวิวครับ ไอตัวเนี้ยมันเท่ดีนะ ไอเชอรี่ เชอรี่น่าเนี่ยนะฮะ เอ้ยเอ้ย ทำไม rate ตู้มันเกลือจังวะ เอ้ย ผมเปิดได้ได้เจ็ดดาวตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว อ่ะ เอาให้หมดเลยนะครับ สัตว์ให้หมดเลย ค่อยเก็บใหม่ โอ้โห เจ็ดดาวล้วนเลย เฮ้ย เจ็ดดาวล้วนเลย เอาอีกดิ เอาอีก ขออีก เจ็ดดาวล้วนเลยอ่ะ เอา เอา เอาอีกทีนึง เอาใหม่ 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 ขออีกรอบนึง อะไรวะ เจ็ดดาวล้วน โอ้โห แปดดาวลก ไอ้รถเข็นกุ๊กกุ๊ก มีอีก ยังมีอีก ตรงนี้นะฮะ นี่ เอาอีก ขออีก ขออีกสองรอบ อ่า ขออีกสองรอบครับ กิว แลกมา เรามีกี่ใบละนะ เอาแลกมา โอ้โห ไม่พอว่ะ ตั๋วก็ไม่พอ เอาเปิดไปก่อนนะครับ เก้าใบอ่ะ อ่ะ รอบสุดท้ายครับ มา โอ้โห เกลือจังวะ เกลือจังอ่ะ อ่ะ โอเค มาเราได้ชิ้นมานะครับ เป็นชิ้นของสายพลัง อ่า สายพลังนะ นี่ โอ้โห แล้วผมมีไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ไอดีนี้สายพลังมีตัวโหดๆป่ะ ผมว่า ไอดีนี้ต้องเปิดตามล่านี่แหละนะครับ บราวมายากลแล้วนะครับ อืม เพราะว่าเกียร์ support บราวมายากลมากเลยนะครับ เอ้า มีบราวมายากลว่ะ ไม่ได้ปั้นได้ยังไงวะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวปั้นมายากลย้อนหลังได้ไหม เดี๋ยวดูกบก่อนนะทุกคน เอ้ย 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 เอาโอเค เดี๋ยวปั้นมายากลย้อนหลังนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราปั้นมายากลย้อนหลังกันดีกว่านะครับ มีเกียร์ support แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ